สวัสดีเพื่อนๆ Specphone ที วี นะครับ นี่กับ adminjar แล้วก็อยู่กับโทรศัพท์มือถือ หลายรุ่นมากเลยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ พอดีช่วงนี้มีเครื่องเข้ามาให้ทดสอบเยอะนะฮะ แต่ว่ามันมีเครื่องอยู่ สาม รุ่นที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งก็น่าจะเห็นไปแล้วเราทำวิดีโอไปก็หลายตัวเนาะ Vivo V ห้า Plus นะครับ มี OPPO R เก้า S แล้วก็ Asus Zenfone สาม เฉยๆนะฮะ ถามว่า สาม รุ่นนี้น่าสนใจยังไง มีราคาที่ใกล้เคียงกันมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่แหละ Asus Zenfone จะลดลงมาหน่อยนึงแหละ แต่สเปคเดียวกันเลย สเปคหมายถึงว่า ซี พี ยู แรม อะไรพวกนี้นะครับ สเปคเดียวกันเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นในความน่าสนใจมันอยู่ที่ว่า ในเมื่อมือถือมันเป็นสเปคเดียวกันถูกไหม Snapdragon หกสองห้า เหมือนกัน ความเร็ว สอง กิกเหมือนกัน จี พี ยู ก็เป็นตัวเดียวกันนะครับ แรมก็ สี่ กิกเท่ากันอีก เราก็จะเลยมาดูว่า ไอ้สามสเปคเดียวกันเนี่ยมันสามารถใช้งานได้เท่ากันหรือเปล่า เล่นเกมได้ดีเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่กำลังตัดสินใจซื้อมือถือราคาประมาณนี้ก็น่าจะสนใจเช่นเดียวกันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูกับการเล่นเกมนะครับ โดยผมแบ่งการทดสอบเป็น สอง ช่วงก็คือ ช่วงแรกเป็นการ benchmark นะฮะ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่มันค่อนข้าง เอ่อเป็นกลางๆหน่อยหนึ่ง benchmark ด้วยโปรแกรม Antutu Benchmark กับ Geekbench นะครับ แล้วก็จะให้ดูพวกคะแนนต่างๆ แล้วก็มาทดสอบเล่นเกมจำนวน สอง เกมด้วยกัน ซึ่งคือเกม อาร์ โอ วี ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นเกมที่ได้รับความนิยมสูงนะครับ กับอีกเกมนึงก็คือ Nova สาม ซึ่งเกมนี้เราก็ใช้ในการทดสอบมาค่อนข้างบ่อยนะครับ เรามาดูกันว่าทั้ง สาม รุ่นนี้มันสามารถทำงานได้เท่ากันหรือเปล่า แม้ว่าจะมีสเปคเดียวกันก็ตาม ไป สำหรับการทดสอบแรกนะครับ เป็นการทดสอบด้วยแอปพลิเคชัน Geekbench นะครับ ที่เป็นแอปพลิเคชัน Benchmark ที่ค่อนข้างได้รับการยอมรับทั่วโลกนะครับ ก็เริ่มจากตัวแรกครับ Vivo V ห้า Plus นะครับทำคะแนนในส่วนของ Single Core ไปได้ที่ แปดร้อยสามสิบสี่ คะแนนนะครับ แล้วก็ทำคะแนนในส่วนของ Multi Core ได้ที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบสี่ คะแนนนะครับ ถัดมาเป็น OPPO R เก้า S นะครับ ก็ทำคะแนน Single Core ได้ที่ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ แล้วก็ Multi Core อยู่ที่ สามพันแปดสิบเจ็ด คะแนนนะครับ อันนี้สูงกว่าตัว Vivo V ห้า Plus นะครับ ก็ตัวสุดท้ายจะเป็น Asus Zenfone สาม นะครับ ตัวนี้หน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ก็ทำคะแนนในส่วนของ Single Core ได้ที่ แปดร้อยสามสิบหก คะแนนนะครับ แล้วก็ Multi Core ตัวนี้ทำได้สูงสุดเลยที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนนครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบถัดไปนะครับ เป็นการทดสอบด้วยแอปพลิเคชัน Benchmark ตัวหนึ่งที่รับความนิยมสูงนะครับ อย่าง Antutu Benchmark นะครับ ก็ไปดูกันว่าตัวไหนจะ มีคะแนนอะไรยังไงมากกว่ากันครับสำหรับการทดสอบด้วยแอปพลิเคชัน Antutu Benchmark นะครับ เป็นแอปพลิเคชัน Benchmark ยอดนิยม ก็จะ benchmark ทุกอย่างของเครื่องนะฮะ ผลก็ออกมา คะแนนมากสุดจะเป็นของ OPPO R เก้า S นะครับ มีคะแนนอยู่ที่คะแนนรวมอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ คะแนนนะครับ รองลงมาจะเป็น Vivo V ห้า Plus นะครับ ที่คะแนน หกหมื่นสาม พันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดก็จะตามมาด้วย Asus Zenfone สาม นะครับ ที่คะแนน หกหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน แต่ว่าทั้ง สาม รุ่นนี้ ก็ถือว่ามีคะแนนใกล้ๆกันแหละห่างกันแค่ประมาณ สองพัน คะแนน อันนี้ไม่มีผลต่อการใช้งานมากเท่าไหร่นะครับ รวมถึงสกอร์ในการเล่นเกม AnTuTu ก็บอกแล้วว่ามันอยู่ในเกณฑ์ระดับกลางๆนะครับ คะแนน สาม ดี อยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นสามพัน นะครับ ซึ่งก็ว่าใกล้เคียงกันมากๆทีเดียวนะครับผม ก็หลังจากที่เราดูคะแนน Benchmark ด้วยโปรแกรม AnTuTu แล้วก็ Geekbench สี่ ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูการทดสอบด้วยการใช้งานจริงนะฮะเป็นการเล่นเกมทั้ง สาม เครื่องนี้ด้วยด้วยแอปพลิเคชันจำนวน สอง แอป อันนี้ผมได้บอกไปแล้วนะจะมี อาร์ โอ วี ที่เป็นเกม โมบา mobile นะครับ เกมที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะตอนนี้นะครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่งก็คือ Nova สาม นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เครื่องไหนจะเล่นเร็วกัน ไปดูกัน อันนี้ก็เป็นเกม อาร์ โอ วี นะครับ ผมจะลองมาตีตัวมังกรให้ดูทั้ง สาม เกมนะ ทั้ง สาม ทั้ง สาม เครื่องนะครับผม นี่ไง จะเห็นว่าเฟรมค่อนข้างนิ่งนะ มีร่วงไปที่ ยี่สิบเก้า นิดๆนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าใช้งานได้อย่างลื่นไหลดีนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองคิวให้ดูหนึ่งตัว คิวเลย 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 เริ่มจากตีมังกรแล้วก็เดี๋ยวตีป้อม หรือว่าไง หรือว่าต้องตีให้แตกเลยวะ เสียเวลาเนาะ
ได้พี่มันก็แป๊บเดียวเอง ไม่ถึงนาที
ไม่ถึงนาทีแล้วว่าเกมมันเปิดมานาทีสี่สิบสองแล้วเนี่ย
แต่ไม่ผม record ไปแล้วแต่ว่า คือใช้เสียงจริงๆก็ใช้ตรงที่พี่พูด
อืม
ตอนนั้นอะ
ไม่ว่าจะกด skill อะไรก็ตามนะครับ ก็จะเห็นว่า ไม่ได้มีอาการกระตุกเลยนะครับ frame rate ค่อนข้างนิ่งนะครับ ที่ สามสิบ frame per sec อันนี้ผมเปิดภาพ เอช ดี ไว้นะครับ ทั้งทั้งสามเครื่องก็จะเปิดภาพ เอช ดี ไว้เช่นเดียวกันนะครับ โอ้อันนี้ก็เป็น OPPO R เก้า S นะครับ ก็ทดสอบด้วยเกม อาร์ โอ วี เหมือนเดิมนะฮะ ตัวละครเดิมก็คือตัว Repo เองนะครับ ก็ตีมังกรก่อนเลยนี้ เราลองดูว่ามันกระตุกไหม ก็อย่างที่เห็นนะภาพ frame rate มีตกไป ยี่สิบเก้า บ้างใกล้ๆกันนะครับ แต่ในความรู้สึกของผมนะ คนเล่นความรู้สึกของคนเล่นนะ คือจะจะรู้สึกเลยว่าไอ้ตัว ของ OPPO เนี่ยจะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ smooth ขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น ASUS Zenfone สาม นะครับ สเปคเดียวกันเลยนะฮะ ลองเล่นเกม อาร์ โอ วี เหมือนกันนี่ ตีมังกรเหมือนกันตัวละครเดิมนะครับ ซึ่งก็คือตัว Repo นั่นเองนะฮะ ก็พบว่ามันเล่นได้ลื่นนะครับ แล้วก็ frame rate ค่อนข้างนิ่งนะครับ ที่ สามสิบ frame per sec นะฮะ เกมนี้มันสามารถแสดง frame rate ได้ไง ก็เดี๋ยวลองเล่นดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ แม้ว่าคะแนนคะแนนอย่างที่เห็นนะว่าคะแนน benchmark เนี่ย ถ้าเอาจริงตัว ASUS มันจะน้อยที่สุดถูกป่ะ อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน ใช่ไหม แต่ว่าพอเวลาเราทดสอบเล่นเกมหรือว่าการใช้งานจริงๆ ผมว่าทั้ง สาม เครื่องนี้มันเป็นเครื่องที่ใช้งานได้ดีด้วยกันทั้งสาม ทั้งสามรุ่นนะครับ มันก็จะไปต่างกันที่ ที่ตัวสเปคอย่างอื่นแทนแล้ว อันนี้ก็คือเกม Nova สาม นะครับผมเป็นเกมที่สองที่มาทดสอบกันในด่านเดิมนะคือเป็นด่านที่อยู่ในชั้นใต้ดินนะฮะอันนี้ผมก็ต้องเจอไอ้พวกเอเลี่ยนเริ่มยิงมาแล้วนะครับก็ เราจะมาไล่จัดการดูตัว Vivo V ห้า Plus ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเล่นเกมนี้ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ว่าถ้าถามว่าเรื่องภาพนี่ถือว่าคมสุดไหมก็น่าจะตามสเปคของเขานะครับมันยังปรับไม่ได้สุดโอ้ย อันนี้ทดสอบกับเกมกับ OPPO อาร์ เก้า เอส นะครับในเกมเดิมเลยซึ่งก็คือเกม Nova สาม นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างกินสเปคเนาะ เมื่อกี้ทดสอบกับ Vivo V ห้า Plus ไปแล้วมันสามารถเล่นได้นะครับดู OPPO จะเล่นได้ดีกว่ากันไหมนะลองดูนะฮะอันนี้ก็เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วแหละว่ามัน สามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างลื่นไหลนะครับผมแล้วก็ จุดสังเกตก็คือผมว่าความร้อนที่ออกมาจากตัวเครื่องเนี่ยมันต่ำกว่า ต่ำกว่าตัว Vivo อย่างชัดเจนนะครับอันนี้ก็ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า แม้ว่าจะเป็นสเปคเดียวกันนะฮะแต่ว่าในการจัดการความร้อนเอ่ยอะไรเอ่ยพวกนี้ก็สามารถทำได้อย่างแตกต่าง นะครับ งั้นก็มาทดสอบเกม Nova สาม นะครับ ก็ น่าจะเป็นสเปคที่มันเป็น default ของของของตัวเกมนะครับ ตัว Asus Zenfone สาม ก็สามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างลื่นไหลนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลย นี่ จะเห็นว่าจังหวะการหมุนการอะไร โอ้ การเล็งเป้านี้ทำได้ไม่ยากนะครับแต่ว่าจะตายแล้วจะตายแล้วเอ้ย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการทดสอบประสิทธิภาพของมือถือทั้งสามรุ่นที่มีสเปคเดียวกันนะครับราคาก็ใกล้กันอีกต่างหากก็คือ OPPO อาร์ เก้า เอส นะครับ Vivo V ห้า Plus แล้วก็ Asus Zenfone สาม นะครับสเปคที่จะเป็น Snapdragon หกสองห้า กับ แรม สี่ กิก นะครับแล้วก็ราคาประมาณนี้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี้ยเพื่อนๆที่ชอบรุ่นไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าทำไมถึงชอบชอบเพราะอะไรนะฮะแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Specphone ที วี ของเราด้วยนะครับตอนนี้จะ สองแสน Subscribe แล้วนะครับขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ